สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ Wanida พามาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสีครามเลยนะคะ กับเมฆนะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสความ เย็นสบายที่นอร์เวย์จังเลยค่ะ นี่นะคะ อากาศดีมากๆนะคะวันนี้ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าร้อนๆก็ ดับความร้อนด้วยน้ำนะคะ อย่าร้อนแรงตามอากาศเมืองไทยนะคะ เนาะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ อ่า นอร์เวย์จะสวยงามมากเลยนะคะ แต่หน้าหนาวก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะเป็นหิมะเนาะ อันนี้ก็อากาศดีนะคะ เสียงบรรยากาศรอบข้างนะคะ Wanida ก็อยู่ติดกับโรงงานนะคะ แต่กลางวันจะมีเสียงโรงงานดังหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเงียบนะคะ ไม่มีเสียงรบกวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถ เสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะหยุดการทำงานหมดเลยนะคะ แล้วรถก็จะหยุดวิ่งนะคะ เพราะว่าบ้าน Wanida ติดอยู่กับถนนใหญ่นะคะ รถก็จะหยุดวิ่งเงียบกริบเลยนะคะ นอนหลับสบายจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายดอกไม้ ถ้ามีดอกไม้ขึ้น Wanida ก็จะถ่ายดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ บ๊ายบายจ้า อืม สวยมากเนาะ ท้องฟ้า เป็นสีครามเลย ช่วงนี้ก็รถมอไซค์ก็จะวิ่งนะคะ วิ่งให้ปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลยนะคะ รถมอไซค์นะคะ เด็กวัยรุ่นชอบขี่มอไซค์ช่วงหน้านี้กันนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงมอไซค์ไหม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า